สวัสดีครับ ในบรรดาเครื่องดื่ม alcohol ด้วยกันนะครับ เบียร์น่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆ ที่มีราคาไม่สูงจนเกินไปจริงไหมล่ะครับ แต่ในปัจจุบันบ้านเรานะครับ ก็มีการนำเข้าเบียร์ใหม่ๆมาจากต่างประเทศ รวมไปถึง craftbeer ต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เบียร์เนี่ยเริ่มกลายเป็นเครื่องดื่ม alcohol ที่มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่เรื่องราวที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ สิบ เบียร์ที่มีราคาโคตรแพงครับ จะแพงที่สุดในโลกหรือยังเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆราคาของมันเนี่ยอาจจะทำให้คุณตกใจว่า เฮ้ย นี่มันราคาเบียร์จริงๆเหรอเนี่ย เพราะด้วยส่วนผสมที่พิเศษแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่ได้ผลิตกันออกมาเป็นจำนวนมาก มันก็เลยทำให้มีราคาสูงตามไปด้วย จะมีตัวไหนบ้างเป็นยังไง แล้วราคาเท่าไหร่ ไปติดตามกันเลยครับ มากันที่อันดับ สิบ นะครับ คือ Sapporo Space Barley ครับ ตัวนี้นะครับก็ทำออกมาเป็นสไตล์ Pilsner นะครับ แล้วก็ใช้มอลต์ที่ปลูกอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเป็นวัตถุดิบ ซึ่งก็เลยทำให้มันมีราคาแพงนะครับ ต้นทุนมันสูงนั่นเอง ราคาก็จะอยู่ที่ ร้อย เหรียญต่อ หก ขวดครับ ตกแถวๆขวดละประมาณ หกร้อย บาท ซึ่งก็ยังไม่รวมภาษีนำเข้าถ้ามาขายที่บ้านเรานะครับ มากันที่ตัวที่ เก้า นะครับ ตูตันคามุน ale จากประเทศสกอตแลนด์นะครับ ตัวนี้ ซึ่งได้รับการพัฒนามาจากนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับ ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยเขาค้นพบห้องหมักเบียร์จำนวนหนึ่ง ระหว่างการสำรวจหลุมฝังศพของฟาโรห์ตูตันคามุนนั่นเอง แล้วก็ได้นำเชื้อหมักเบียร์โบราณที่หลงเหลืออยู่ในห้องเหล่านั้นเนี่ยมาผลิตเป็นตูตันคามุน ale ให้เราได้ดื่มกันเนี่ยแหละครับ ซึ่งหากคุณจะดื่มก็คงไม่ต้องกลัวคำสาปฟาโรห์นะครับ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ซึ่งราคาที่ออกมาตอนแรกนะครับ ไม่ ไม่ได้สูงมากครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เหรียญเท่านั้น แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยถูกนำไปประมูลต่อ ซึ่งถูกขายราคาเพิ่มขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบหก เหรียญนะครับ แล้วก็ในการประมูลที่อินเดียในพิพิธภัณฑ์บางแห่งเนี่ย บางคนเขาเต็มใจจ่ายกันที่มากกว่า ห้าร้อย เหรียญด้วยซ้ำนะครับ มากันที่อันดับ แปด นะครับ Crown Ambassador Reserve ตัวนี้เป็นเบียร์จากประเทศออสเตรเลียนะครับ หน้าตาดูดี elegant มาก เสียดายที่คนยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ ตัวนี้ทำออกมาในสไตล์ของ Double Bock นะครับ ผลิตขึ้นครั้งแรกเนี่ยเพียง ห้าพัน ขวดในปี สองพันแปด จากนั้นแต่ละปีก็จะมีการออกเป็น limited ออกมาให้หลายๆคนได้ซื้อเก็บเอาไว้เก็งกำไรด้วยนะครับ ราคาในตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณขวดละร้อยเหรียญครับ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาท แต่ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปเป็นเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน มากันที่อันดับที่ เจ็ด นะครับ Brewdog Tactical Nuclear Penguin ครับ แหม ชื่อมันน่ารักหรือน่ากลัวไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้จัดไปเข้มๆเลยครับ กับสไตล์ Imperial Stout alcohol นี้ล่อไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ น้องๆเล่ากันเลยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปบ่มในถังเหล้า Speyside ถึง เก้า เดือน จากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังเอาไปบ่มต่อในถัง Smokehead ต่ออีก เก้า เดือน ตอนที่ Tactical Nuclear Penguin ออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเบียร์ที่ alcohol สูงสุดในโลกตอนนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ฟังแค่นี้ก็เมาแล้วนะครับ ส่วนราคาขายเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เหรียญสหรัฐครับต่อขวด หรือประมาณ เจ็ดพัน บาทนั่นเอง ต่อกันด้วยอันดับที่ หก นะครับ Samuel Adams Utopia ครับ ตัวนี้จากประเทศอเมริกานะครับผม เป็นสไตล์ barley wine นักผลิตเบียร์ชาวบอสตัน Samuel Adams เนี่ยได้ผลิตรุ่นยูโทเปียออกมาในทุกๆ สอง ปีครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นเบียร์ที่ไร้ฟองสีเชอร์รี่ สวยดุจคอนยักเลยนะครับ แนะนำให้คุณดื่มเบียร์ตัวนี้เนี่ยในอุณหภูมิห้องจะได้รสชาติที่ยอดเยี่ยมกว่า และด้วยการผลิตที่มันยากแล้วก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างยาวนานเนี่ยทำให้มันมีออกมาน้อย แล้วก็ทำให้เบียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการกันมากในหมู่ของนักสะสมและก็คนที่รักจะดื่มเบียร์ ในแต่ละเซตการผลิตของยูโทเปียเนี่ยก็จะมีการบรรจุอยู่ในขวดเซรามิกพร้อมกับตัวเลขที่จารึกลงบนขวดด้วยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมี alcohol อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาขายก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อขวดครับ หรือประมาณ แปดพัน กว่าบาทนั่นเอง มากันที่อันดับ ห้า นะครับ Chockbräu Chockbock ห้าสิบเจ็ด ครับ ตัวนี้เป็นเบียร์ที่มาจากประเทศเยอรมันนะครับ Chockbräu Chockbock ห้าสิบเจ็ด เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเบียร์ที่มีรสชาติเข้มข้น แล้วก็แรงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ โดยมี alcohol สูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เบียร์ตัวนี้มาในสไตล์ Eisbock นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานกฎหมายของประเทศเยอรมัน หรือที่เรียกว่า Purity Law ซึ่งมีมานานกว่า ห้าร้อย ปีด้วยเหล่านักชิมทั้งหลายเนี่ยได้ให้นิยามเบียร์ตัวนี้ว่าน่าทึ่งแล้วก็น่าหลงใหลอย่างมากๆ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เบียร์ตัวนี้ทำออกมาปีหนึ่งเพียงแค่ สามสิบหก ขวดเท่านั้น เลยทำให้ราคาถีบตัวสูงขึ้นตามไปด้วย โดยมีราคาอยู่ที่ สามร้อย เหรียญสหรัฐอเมริกาต่อขวดนะครับ หรือราวๆ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง มากันที่อันดับ สี่ นะครับ Carlsberg Jacobsen Vintage Number One ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบียร์จากประเทศเดนมาร์กนะครับผมผลิตขึ้นครั้งแรกในปี สองพันแปด Jacobsen Vintage Number One เนี่ยเป็นหนึ่งใน สาม ของรุ่น Limited Edition ที่สร้างขึ้นโดยโรงกลั่นเบียร์ Carlsberg Jacobsen นะครับ โดยมีปริมาณ alcohol เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเบียร์สไตล์ barley wine มีการบ่มข้าว barley wine ในถังโอ๊กนานถึง หก เดือน จึงทำให้ Vintage หนึ่งเนี่ยเป็นเบียร์ที่มีรสชาติของวานิลาคาราเมลกลิ่นควัน ซึ่งแต่ละซีรีส์ของมันนะครับก็จะมีการรังสรรค์ผลงานจากศิลปินที่มีชื่อเสียงลงในขวดนะครับ ซึ่งเบียร์ที่ออกมาในปี สองพันแปด เนี่ยมีการผลิตได้เพียง หกร้อย ขวดเท่านั้น จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ทำให้ Jacobsen Vintage Number One เนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากๆ ราคาขายก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อขวดนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง มากันที่อันดับ สาม นะครับ Brewdog End of History ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบียร์จากประเทศสกอตแลนด์นะครับ ถ้าพูดถึงเบียร์ที่มี alcohol เยอะ แล้วก็รสชาติแปลกแหวกแนวหน่อยเนี่ย หนึ่งในนั้นก็ต้องยกให้ Brewdog เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ alcohol อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว มาในสไตล์ Blonde Belgian Ale ครับ ซึ่งบ่มโดยใบ nettle แล้วก็มี juniper ด้วยครับ ซึ่งตัวขวดเนี่ยมีความพิเศษมากครับ เพราะว่าทำจากกระรอกครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่รักสัตว์ เนื่องจากบริษัทเขาบอกว่ากระรอกที่นำมาใช้เนี่ยมาจากกระรอกที่ประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนครับ เนื่องจากการผลิตน่ะมันมีความยากมากทั้งเรื่องของขวดและก็เรื่องของน้ำเบียร์นะครับ มันก็เลยถูกผลิตมาค่อนข้างน้อย เพราะมีความยากขนาดนี้ ราคาก็เลยสูงหน่อยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อขวด หรือราวๆเกือบ สามหมื่น บาทเลยครับ มาต่อกันที่อันดับสองนะครับ ชื่อว่า Wilbong Sekker Ale ครับ ตัวนี้มาจากประเทศเบลเยียมนะครับ ถ้าดูในรูปเนี่ยคุณอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันถึงราคาสูงนะครับ เพราะรูปที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวธรรมดาครับ แต่ตัวที่มีราคาแพงจริงๆของ Wilbong Sekker Ale นะครับ คือตัวขวด สิบสอง ลิตรครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกเก็บมาเป็นเวลา สิบ ปีครับ ขายอยู่ที่ลอนดอนเท่านั้นที่ร้านไบเออร์โดมครับผม จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เบียร์ตัวนี้มีราคาที่แพงมาก ซึ่งเคยแพงที่สุดในโลกมาก่อนด้วยนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อขวด หรือราวๆ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ แล้วมาที่ตัวสุดท้ายของเรานะครับ อันดับหนึ่งก็คือ Antarctic Nail Ale ครับผม ตัวนี้มาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ โรงงานผลิตเบียร์ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยผลิต Antarctic Nail Ale เพื่อระดมทุนขึ้นมาแล้วก็มอบรายได้ให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ปลาวาฬครับ โดยชื่อของเบียร์เนี่ยมีที่มาจากส่วนผสมก็คือใช้ก้อนน้ำแข็งที่สกัดออกมาจากภูเขาน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกครับ แล้วก็นำมาที่เมืองเพิร์ธแล้วก็ผลิตที่ออสเตรเลียนั่นเอง โดยสามารถผลิตได้เพียง สามสิบ ขวดเท่านั้นครับ ก็ไม่รู้ว่าดื่มแล้วจะเย็นเหมือนได้ไปอยู่ที่แอนตาร์กติกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีใครเคยลองแล้วมาบอกด้วยละกัน ส่วนกำไรที่ได้นะครับก็จะถูกนำไปบริจาคเพื่อการปกป้องชีวิตสัตว์ทะเล โดยทำออกมาในสไตล์ของ English Pale Ale ครับ alcohol อยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาแรงแน่นอนครับ อยู่ที่ สองพัน เหรียญสหรัฐต่อขวด หรือราวๆ เจ็ดหมื่น บาทต่อขวดเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ เบียร์ราคาโคตรแรงที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ไม่ลองรวมเงินกับเพื่อนๆ แล้วซื้อมาหารชิมกันดูสักขวดดีไหมล่ะครับ วันนี้รู้ไว้สายดาร์กขอลาไปเก็บตังค์ซื้อเบียร์ก่อนนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปไหนของพวกเราเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe กันได้นะครับ ขอบคุณครับ